หนึ่งเพลงที่เรานำเสนอ ผมไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่เหมาะไม่หว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้น่าจะได้นะครับอ่ะเพลงนี้ไม่ได้ร้องนานแล้วนะครับ เสียดายเสียดาย จำได้ว่าเคยร้องตอน เซ็นทรัลเวิลด์เขาดาว ปีนู้นๆนะครับปีนี้ไม่รู้เขาดาวที่ไหนนะครับ คนอื่นไปที่ไหนกันนะแต่ผมไปเชียงใหม่นะครับอยากไปก็ตามไปกันนะ ปีนี้เที่ยวไหน ไม่เที่ยวทำงาน บอกไม่เข้าเพราะอะไรรู้ไหม ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มหมอกอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มอง ใจมันหายเสียงฟ้ามันร้องอยากฝนหล่นเป็นสาย ยิ่งหวั่นไหวยิ่งทำให้สับสน นึกถึงคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกทีที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจ ที่ต้องจากไป เสียดายที่วันนี้ไม่มี เกือบแล้วเราเกือบจะเข้าคุกแล้ว อีกนิดนึง มีใครเสียดายอะไรบ้างไหมครับในปีที่แล้ว ถึงรู้แก่ใจ ว่าคงได้แต่ฝัน จะฝันรอคอยมันเรื่อยไป อยู่อย่างนั้นใจยังจดจำภาพเธออยู่กับฉัน นึกถึงคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกทีที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจ ที่ต้องจากไป เสียดายที่วันนี้ไม่มีเธออยู่ ช่วยกันอยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีวันให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดี อยากจะมีเธอ ช่วยกันหน่อยเลย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังให้คืนวันนั้นย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ปีที่แล้วนะครับเชื่อว่ามีอะไรหลายๆอย่างนะที่เราอาจจะยังไม่ได้ทำเนาะ เสียดายไหมครับ อาจจะมีหลายๆอย่างที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายัง อยากจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับปีหน้านะขอให้มันดีกว่านี้แล้วกัน กำลังใจให้นะ ผมไม่ร้องแล้วกันให้ทุกคนร้อง
อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง อยากขอให้เป็นไปอย่างที่หวัง
ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนเดิมอีกครั้งอยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเท่ากัน หันหน้าหนีเลย มีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ปีหน้าเจอแต่สิ่งดีๆเนาะนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้วันคริสต์มาสนะครับอย่าลืมถ้าหากว่า อยากซื้อของขวัญนะครับใครที่มีคนที่แบบเรา รู้สึกดีด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้อะไรเขาเนาะ ก็อย่าลืมนะครับซื้อ ของขวัญให้เขาละกันนะครับอยู่ข้างใน นะฮะ วงสว่างคาร์เซ็นเตอร์ก็อาจจะมีนะต้องไปลองไปเลือกดูนะครับใครที่งบน้อยหน่อยนะครับก็รวบมันเลยนะครับทั้ง วันเด็กนะครับ วันเด็กนะครับวันปีใหม่นะครับ วันคริสต์มาสนะครับรวบมันเลยนะฮะอาจจะรวบไปถึงตรุษจีนด้วยก็ได้นะครับ ใส่ซองตรุษจีนทีเดียวเลยนะอ่ะก็มาถึงอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงที่ต้องบอกว่า ไม่ร้องนาน